สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ Freedom World เราอยู่บ้านผือนะครับ เราจะมาดูการดำนากันนะครับผม จะมาดูวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านกันนะครับ ว่าพวกเขาทำอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะได้ข้าวแต่ละเม็ดเนี่ยที่เราจะได้รับประทานกันแต่ละวันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะเอาต้นกล้านะครับ ยกไปไว้ในเถียงนาน้อยนะครับ จะมาดูกันนะครับว่ามันจะเหนื่อยสักแค่ไหนนะครับ ไปลองดู เอาสู้ต่อไปพี่ ค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะครับ เหมือนจะไหวนะครับ แต่มาดูกัน โอ้โห มาในตาผมบ้างสิ ถือด้วยมือค่อนข้างยากเลยครับ เวลาเดินไปนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดหน่อยนะครับ พี่บอมเหมือนจะไม่ไหวนะครับผม รอบเดียวนะครับ
คือถ้ามีรถลากก็ดีเนาะ แต่รถลากมาอยู่เนาะ
ถ้ามันเป็นเถียงนาดีๆมันก็จะนั่นอยู่มีพื้นที่เข้ามา
ไม่ถึงหน้า
บอกให้มันมันเข้าทางนู้นได้ดิพี่
ก็ได้
เอามันคือไม่
ทางถนนใหญ่
ลากมาสั้นๆวะ
แต่มันไม่มีรถไง
อ๋อ เราจะมาฟังวิถีชีวิตของชาวนากันนะครับว่าการตัดใบข้าวนั้นมีประโยชน์อย่างไรกันบ้างนะครับ
ตอนนี้ตัดปลายข้าวนะครับปลายข้าว
อืม ครับ
บ้านเขากับปลายเขา
อืม
ปลายกล้าเนี่ยนะ จะได้ใช้กล้าไปดำนานะครับ
อืม
ใช้กล้าไปดำนา ในฤดูทำนา ประโยชน์ของการปาดก็ ทำให้ ตอนไปปักกล้าทำให้สวยงามครับ ลำต้นสวยงาม แล้วลมพัดก็ไม่ล้ม
อืม
ต้น ตอนไปปักข้าวข้าวไม่ล้ม แล้วก็ งอกต่อเร็วนะครับมันจะงอกขึ้นมาเร็ว
อืม
นะครับประโยชน์ต้องมีการตัดปลายกล้า
ครับ
ครับ จะได้งอกเร็วๆ จะได้แตกกอเร็วๆ
อืม
โอเคครับ
อ่า และเราก็ยังมาขนกันต่อนะครับตอนนี้ โดยในช่วงบ่ายนะครับ ก็จะมีขิงนะครับกับก๊อตนะครับ มาแบกช่วยกันนะครับ แล้วก็ยังมีน้องหมานะครับ มาให้กำลังใจด้วยนะครับ แต่ก๊อตนี่คือแบกหลายรอบมากเลยครับ ฟิตจริงๆเลย และวันนี้นะครับ ทำให้เราเข้าใจถึงความรู้สึกของชาวนานะครับ ที่ต้องยากลำบากในการปลูกข้าวนะครับ เห็นคุณค่าของข้าวเป็นอาหารหลักในการดำรงชีวิต ดังนั้นนะครับ ชาวนาจึงเป็นบุคคลสำคัญอย่างมากต่อแผ่นดินเลยนะครับ และหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ฝนก็เริ่มจะตกลงมานะครับ และช่วงเย็นนะครับ ก็มีเชฟขิงกระทะไหม้นะครับ มาทำให้เรากิน แต่ประเด็นคือสับเนื้อกระจายเลยทีเดียวนะครับ และสุดท้ายก็ได้ลาบขมนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านของอีสานนะครับ จัดว่าแซ่บมากเลยนะครับ